เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่อง ตอนสมัยหลวงปู่มั่น กับลูกศิษย์ลูกหาที่ไปศึกษากับหลวงปู่มั่นก็เรียนจบกันเป็นจำนวนมาก ประวัติของท่านเราก็เคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้ว อัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุ เป็นเครื่องยืนยันว่าได้เรียนจบจนสำเร็จ หรือจากโรงเรียนของพระพุทธศาสนา เพราะปฏิบัติกันจริงๆ เพียงไม่กี่ปีก็ได้ขั้นใดขั้นหนึ่ง ส่วนจะได้ถึงขั้นสุดท้ายเมื่อไหร่ จะช้าหรือจะเร็ว ก็อยู่ที่อินทรีย์ของท่านคือศรัทธาวิริยะ สติสมาธิปัญญา ถ้ามีมากก็จะไปเร็ว ถ้ามีน้อยก็ไปช้า อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า 7 วันก็ดี หรือ 7 เดือนก็ดี หรือ 7 ปีก็ดี ต้องบรรลุอย่างแน่นอน เพราะความแตกต่างกันในอินทรีย์นี้ ศรัทธาอาจจะมีมากเท่าๆกัน แต่วิริยะความอุตสาหะภาคเพียรสติสมาธิปัญญาจะไม่เท่ากัน ทำให้การสำเร็จการศึกษาในทางพระพุทธศาสนานี้มีความแตกต่างกัน หรืออาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นเข้ามา ทำให้ไม่สามารถเรียนได้อย่างเต็มที่ เช่นพระอานนท์ที่มีภาระอุปถากพระพุทธเจ้า จึงไม่มีโอกาสปลีกวิเวกไปบำเพ็ญได้อย่างเต็มที่ ก็เลยเหมือนต้องพักเรียนไปชั่วคราว ต้องไปช่วยงานทางบ้าน ก็เลยต้องพักเรียนไป ไปช่วยงานทางบ้านพอเสร็จแล้วค่อยกลับไปเรียนต่อ พระอานนท์นี้โชคดี มีภาระเป็นการอุปถากพระพุทธเจ้า เพราะจะได้ศึกษาตลอดเวลา เพราะหนึ่งในเงื่อนไขที่รับภาระนี้ก็คือ ไม่ว่าพระพุทธเจ้าไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตาม ถ้าพระอานนท์ไม่ได้ตามเสด็จไปด้วย พระพุทธเจ้าก็กลับมาแสดงธรรมให้พระอานนท์ได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพราะท่านถือว่าการที่ได้รับใช้พระพุทธเจ้านี้ ก็เพื่อการได้ยินได้ฟังธรรมะนั่นเอง เพราะพระพุทธเจ้าไม่ว่าจะตรัสอะไรก็เป็นธรรมะทั้งนั้น ลูกศิษย์ลูกหาพระเณรต่างๆจึงแย่งกันอุปถากครูบาอาจารย์ เพื่อจะได้อยู่ใกล้ชิดกับท่าน จะได้รับการอบรมอย่างใกล้ชิด เวลาอยู่ใกล้ท่าน ท่านจะดูกิริยาอาการตลอดเวลา ถ้าเห็นออกไปนอกลู่นอกทางออกไปทางกิเลสเมื่อไหร่ ท่านจะดึงกลับมาทันที จะมีคติธรรมสอนอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะทำอะไร จะเป็นคติธรรม เป็นอุบายที่จะปลูกฝังให้เกิดสติปัญญาเกิดขึ้นมา การได้รับใช้อุปถัมภ์อุปถากครูบาอาจารย์อย่างใกล้ชิดนี้ จึงเป็นเรื่องที่แย่งกันทำ อยากได้กันมาก แต่ไม่อยากแบบทางโลก คืออยากได้ลาภสักการะที่ครูบาอาจารย์ได้รับจากญาติโยม นี้ก็เป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขของพระอานนท์ จะไม่ขอรับลาภสักการะต่างๆที่พระพุทธเจ้าจะประทานให้แก่พระอานนท์ เพราะกลัวจะถูกกล่าวหาว่ารับใช้พระพุทธเจ้าเพื่อลาภสักการะ พระอานนท์ขอธรรมะอย่างเดียว ถ้าไม่ได้ตามเสด็จไปด้วยเวลาไปแสดงธรรมที่ไหนก็ขอให้กลับมาแสดงให้กับพระอานนท์ด้วย ท่านแสดงด้วยความบริสุทธิ์ใจ ว่าทำเพื่อธรรมะอย่างเดียว เพราะเรื่องลาภสักการะนี้ท่านมีมากมายแล้วท่านเป็นเจ้าชายเหมือนพระพุทธเจ้า ท่านเบื่อในสิ่งเหล่านี้แล้ว เพราะเห็นแล้วว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่สุข เป็นกับดักที่จะดักใจของสัตว์โลกให้เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ อย่างไม่รู้จักจบสิ้น ท่านจึงต้องดิ้นออกจากกับดักนี้ เมื่อออกมาแล้วจะกลับไปหากับดักนั้นอีกทำไม ถ้าพระเณรให้ห้อมล้อมเพราะด้วยสักการะก็เป็นความหลงของพระเณร แต่สำหรับผู้ที่เข้าหาครูบาอาจารย์เนี่ยเพื่อธรรมะจริงๆจะไม่เป็นอย่างนั้น พระเณรที่อุปถากครูบาอาจารย์เพื่อลาภสักการะนี้หลังจากที่ท่านจากไปแล้วมักจะลาสิกขากันไป เพราะไม่มีธรรมะอยู่ในใจที่จะดึงให้ใจให้อยู่ในสมณเพศได้ พอไม่มีลาภสักการะแล้วนี่ก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะอยู่ต่อไป ก็เลยลาสิกขากันไปหมด เราจึงควรสำรวจใจของเราว่ายินดีกับอะไร ยินดีกับธรรมะหรือยินดีกับลาภสักการะสุข หรือเจริญสุข ถ้ายินดีในลาภยศสรรเสริญสุข ก็ต้องพยายามตัดให้ได้ เพราะมันเป็นยาพิษ ไม่ใช่ธรรมโอสถ ควรยินดีกับธรรมะไม่ว่าจะเป็นธรรมศึกษาหรือธรรมปฏิบัติทุกครั้งที่จะฟังอะไรควรถามตนเองว่ากำลังจะฟังอะไร ฟังยาพิษหรือฟังอาหารที่มีประโยชน์แก่จิตใจ พอมีสติอย่างนี้แล้วก็จะเปลี่ยนใจได้ เมื่อเช้านี้ก็มีคนสารภาพว่าฟังแต่ยาพิษดูแต่ยาพิษไม่ฟังได้ดูธรรมะเลย นี่ก็แย่มาก ที่กล้าสารภาพอย่างไม่อายเลย แทนที่จะคิดว่าเราควรรีบกลับตัวกลับใจกลับรับหน้าชื่นตาบานว่าไม่ได้ฟังธรรมเลย ไม่ได้ปฏิบัติธรรม เลยดูแต่โทรศัพท์แต่วิทยุ นี่ไม่ได้ว่ากันนะพอดีพูดเรื่องอุปสรรคของการปฏิบัติ ความหลงมันร้ายกาจขนาดนั้นล่ะมันทำให้เห็นว่าไม่เป็นโทษเลย คิดว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเรามองมุมธรรมะแล้วจะเห็นว่าเรานี้แย่มาก ไม่เห็นคุณค่าของเวลา ไม่เห็นคุณค่าของธรรมะต้องเรียนไปอีกหลายชาติกว่าจะจบ ถ้าไม่จบเลยนี่เพราะใจไม่ใฝ่ธรรมไม่ยินดีในธรรมะยินดีแต่รูปเสียงกลิ่นรสติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสการได้ยินการได้ฟังธรรมเป็นประโยชน์ ได้สติเตือนใจ ได้ข้อคิดไปเป็นการบ้าน ควรแล้วที่จะฝากการบ้านไปทำก็บ่นว่ายากคราวนี้อยากจะให้ง่ายหน่อย ให้คิดดูอยู่เรื่อยๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่กำลังยินดีกับอะไร กับลาภยศสรรเสริญสุข หรือกับธรรมะของพระพุทธเจ้า ถ้ายินดีกับลาภยศสรรเสริญสุขเนี่ยก็ควรถอนตัวออกมา เพราะเป็นเหมือนกับกับดักสัตว์ สัตว์ฉลาดที่รู้ทันจะไม่เข้าไปใกล้ แต่สัตว์ที่ไม่ฉลาดจะเข้าไปกินอาหารในกับดักนั้นทันที ก็จะถูกจับไปนี่เห็นไหม ความสุขทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่ เป็นตัวสำคัญมาก ที่จะผูก จะจับ สัตว์ให้เวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้น คือกามมาสุขกามมตัณหาความอยากในกาม จะต้องเห็นว่าเป็นเหมือนอสรพิษ อย่าไปคิด ว่าเป็นเพื่อนดี เวลามันมาชวนเรานี่อย่าไปกับมัน เพราะจะหลอกเราไปเชือด อย่างไม่รู้สึกตัว ให้ยินดีในธรรมพยายามคิดถึงธรรมะคิดถึงการฟังเทศน์ฟังธรรม คิดถึงการปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆนี้เป็นการบ้านสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ย สำหรับวันนี้สำหรับเดือนนี้สำหรับปีนี้ ไม่ได้ว่ากันนะ เพราะเป็นความจริงของชีวิต เป็นเหตุทำให้ได้ยกขึ้นมาเป็นเครื่องเตือนสติเวลาบ่นเวลาว่าทำไมไม่ก้าวหน้าเลยจะได้ ไม่ต้องไปโทษใคร โทษความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสไม่ยินดีในธรรมจึงไม่ได้ให้เวลากับธรรมเท่าที่ควร เราเอาเวลาไปกับรูปเสียงกลิ่นรสเสียหมดเวลาของพวกเราเนี่ยมีจำกัด วันหนึ่งมีอยู่24ชั่วโมงจะแบ่งไปทางไหนดีถ้าไปทางนั้น ก็จะไม่ได้มาทางนี้ถ้ามาทางนี้ก็จะไม่ได้ไปทางนั้น จึงควรลดเวลาให้ ที่ให้กับรูปเสียงกลิ่นรสลงเอาเวลามาเพิ่มกับความยินดีในธรรมะ เวลาเราจะดูโทรทัศน์ดูหนังนี่เปิดเทปธรรมะแทนหรือเปิดซีดีธรรมะหรือดูใน YouTube ดูก็ได้ดูสาระธรรมะนี่สารคดีธรรมะก็ได้ ดูอะไรที่ได้เกี่ยวกับธรรมะเพื่อจะได้ มีธรรมะไว้เหนี่ยวรั้งจิตใจ พอดูบ่อยๆก็จะเห็นคุณค่าของธรรมะและทีนี้ จะทำให้เกิดความยินดีมากขึ้น ตอนต้นก็ยินดีกับการดูการฟังพอได้ดูได้ฟังแล้วก็จะยินดีกับการปฏิบัติเพราะรู้แล้วว่ามันดีอย่างนี้มันดีอย่างนั้น แต่ยังไม่ได้ปฏิบัติเหมือนยังไม่ได้รับประทานอาหาร ดูสาธิตการทำอาหารดูการรับประทานอาหารดูโฆษณาคุณค่าของรสชาติของอาหารว่าดีอย่างไร ดูแล้วก็น้ำลายไหลแสดงว่าเกิดความยินดีแล้วนั่น ก็จะรับประทานอาหารแล้ว ก็จะต้องไปหาอาหารมารับประทานก็คือพอได้ยินได้ฟังธรรมะเรื่อง ความสุข หรือของมรรคผลนิพพาน เรื่องของพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์แล้วนี่ก็จะเกิดความยินดีจะเป็นบ้าง ก็จะได้ออกปฏิบัติกันทำบุญทำทานให้มากขึ้นเงินทองก็จะเอาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆก็จะเอาไปทำทาน ศีลไม่เคยมีการรักษานี่ให้มีมากขึ้นให้บริสุทธิ์มากขึ้นสมาธิ ที่ไม่มีพยายามนั่งให้มากขึ้น ให้มีมากขึ้นปัญญา ที่ไม่มีก็พยายาม ที่จะพิจารณาให้มีมากขึ้นพอได้ปฏิบัติอย่างนี้แล้วจิตก็จะเจริญก้าวหน้ามรรคผลก็จะเกิดในการปฏิบัติของเรา ไม่ได้เกิดจากอย่างอื่น ต่อให้เกาะชายผ้าเหลืองของครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าไป ก็จะไม่ได้มรรคผล ถ้าไม่ได้ปฏิบัติ เวลาไปวัดก็ไปแย่งกันนั่งข้างหน้ากัน ให้ท่านแผ่บารมีให้แต่ธรรมไม่ได้เข้าไปสู่ใจเลย ก็จะไม่ เกิดประโยชน์อะไร เหมือนกับการเกาะผ้าเหลือง ดังที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่าต่อให้ได้เกาะชายผ้าเหลืองของพระพุทธองค์แต่ถ้าจิตไม่ใฝ่ธรรมไม่เจริญสติไม่เจริญปัญญาก็เหมือนกับไม่ได้อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้า ส่วนผู้ที่อยู่ห่างไกล เป็นประโยชน์จากพระพุทธเจ้าแต่มันเจริญสติมันเจริญปัญญามันเจริญธรรมอยู่เรื่อยๆผู้นั้นแลคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเพราะผู้นั้นน่ะจะเป็นผู้มีดวงตาเห็นธรรมจะเป็นผู้เห็นธรรม พอเห็นธรรมแล้วก็จะเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นแลคือผู้ที่เห็นตถาคต ผู้ที่เห็นตถาคตก็คือผู้ที่เห็นธรรมะเห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนนั่น ส่วนสรีระร่างกายของตถาคตนี้ไม่ใช่ตัวตถาคตต่อให้นั่งใกล้ชิดต่อให้จ้องมองดูอยู่ทุกวันก็จะไม่เห็นตถาคตตถาคตอยู่ที่ธรรมะคำสอน เวลาอยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ก็จะต้องมีสติจดจ่อกับการฟัง ถ้าไปนั่งคิดว่าอยากจะไปให้ครูบาอาจารย์อยู่กับเราไปนานๆอยากจะเข้ามากราบอยากจะเข้ามาไหว้มากราบท่านทุกวัน ความคิดอย่างนี้ไม่ดีพอ ดีแต่ไม่พอ อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับท่านก็ดี อยากจะให้ท่านเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆก็ดี แต่ต้องมีเหตุผลอยู่เพื่อให้ท่านแสดงธรรมให้แก่พวกเราจะได้เกิดฉันทะวิริยะที่จะปฏิบัติกันมา ปฏิบัติธรรมตามกันไป การฟังธรรมเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ ฟังเพื่อให้เกิดฉันทะวิริยะที่จะปฏิบัติ เมื่อมีฉันทะวิริยะแล้วเวลาปฏิบัติไม่ต้องนั่งอยู่ใกล้ท่าน แล้วต้องไปปลีกวิเวกไปหาที่สงบสงัดเพื่อเอาธรรมะจะกระจ่างไปในใจของเรา อันนี้อาตมาภาพก็สมควรแก่เวลาเนี่ย ถ้าญาติโยมทั้งหลายได้เข้ามาฟังก็นำไปประพฤติปฏิบัติก็พอสังเขปนะ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ตถาคตท่านกล่าวเอาไว้นะ ก่อนที่ท่านจะนั่น ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายที่เข้ามาฟังในคลิปนี้ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลาย